อยู่ไหนกันเอ่ยตอนนี้เราอยู่ในแมปซ่อนหากันนะครับเราเป็นคนหานั่นเองทุกคนนี่ชุดตำรวจคุณยายกับคุณครูหายไปไหนเอ่ยตอนนี้เราเล่น ซ่อนแอบกันอยู่เอาก็บอกไปแล้วนี่ไงแป๊บหนึ่งนะต้องหาก่อนว่าเป็นสิ่งของอะไรต้องหาอะไรที่มันเด่นๆก่อนใช่ไหมอันนี้ไม่น่าจะใช่อะนะฝั่งนี้เอ้ยมีของให้เก็บด้วยเอ้ยไม่เทรดมีอะไรให้เทรดไม่รู้เดี๋ยวนะเก็บของระหว่างทางนะครับตรงนี้เอ๊ะใช่รถคันนี้หรือเปล่านะเอ๊ะใช่หรือไม่ลองแตะดูไหมปั๊บเอ้าไม่ใช่นะครับหัวใจก็จะลดลงไปไม่ใช่รถเทสลาหรอกหรอเนี่ยแต่ว่าก็มีเวลานะครับตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆเหมือนถังขยะอันนี้แปลกๆหรือเปล่า จึ๊บ <laughs> โอ้เดี๋ยว เราชกอันนี้แต่ไปโดนต้นไม้ เจอคุณยายนะครับคุณยายแกนนี่แอบอยู่ตรงนี้เก้าอี้นี่ใช่ไหมลองดูปั๊บไม่ใช่นะครับโอเคหาแป๊บเอ้ยถุงนี้แปลกๆไม่ใช่ไม่เจอเลยทุกคนฝั่งนี้มีไหมเอ่ยข้างหน้าหรือว่ารถคันนี้จึบไม่ใช่แสดงว่าอยู่ในบ้านกันแน่เลยทุกคนเนี่ยไม่มีเลยเดี๋ยวนะข้างในห้องนี้โอ้ฉันว่าต้องสักอันนึงแหละอันเนี้ย อันนี้แหละไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ฝั่งนี้ ก็ไม่ใช่อันนี้แน่นอนใช่ไหมปึ๊บ โอ้โห แพ้จนได้ทุกคน คูบอดี้ MVP นะครับ มาครับครั้งนี้เราเป็นคนแอบบ้างนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราหาที่แอบก่อนอ๋อคนนี้เป็นใช่ไหม เราเป็นขนมฉีโต๊ดนั่นเองไม่เนียนเลยอ่ะจะมีที่เนียนๆไหมเนี่ยเอ๊ะเราสามารถเปลี่ยนได้เหรออ๋อเปลี่ยนได้นะครับเราเป็นตะกร้านี่ไงเป็นตะกร้าแล้วโอ้โหเราใครเป็นอันนี้เนี่ยเป็นตะกร้าใช่ไหมตะกร้าตะกร้าเอ๊ะตะกร้าตรงนี้มะหรือว่าตรงนี้มันเด่นไปอ่ะเดี๋ยวนะเอ๊ะอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรโอเคเพื่อความเนียนนะครับเอาแล้วเอาแล้วมานะครับนั่นไงเธอคนนั้นวิ่งไปตรงขนมก่อนไปตรงทางตุ๊กตาโอ้เป็นซุปเปอร์ไซย่าด้วยอุ้ยโดนไปหนึ่งคนบอดี้โอ้บอดี้ขยับนะครับโดนไปตอนนี้เรายังเนียนอยู่นะครับตอนนี้โอ้บอดี้เป็นตำรวจเหรอเนี่ยเดี๋ยว ฝั่งนู้นอ๋อนี่อีกโหมดหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครเป็นนี่คือโดนเลย อ๋อตีไปแล้วไม่ใช่โอ้ โหมดนี้โหดสุดๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมตรงร้านคอมนะครับอุ๊บโดนไปแล้วคอมพิวเตอร์ใครอะแกรนนี่โดนนะครับไม่ โดนไปกัน3คนแล้วตอนนี้นะครับเรายังเนียนอยู่แกนนี่ข้ามลูกบอลไปแล้วนะครับไปตรงคอมพิวเตอร์น่ากลัวสุดๆไปเลยโอ้ตรงขนมนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครหาเราเจอเลยลูกบอลลูกบอลฮาโลวีนขึ้นมาอย่าพึ่งแกรนนี่กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าตอนนี้กระโดดหยองๆกันอยู่นะครับมีเวลา90วิเท่านั้นเอาไงดีเนี่ยพวกเราแกนนี่เข้าไปในห้องแล้วนะครับ ตบทีวีนะครับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีเวลา70วินะครับเราน่าจะรอดอ่ะอุ๊ยทิชชู่คุณยายตีทิชชู่นะครับเกือบไปแล้วทุกคนโอ้แย่แล้ว60วิเท่านั้นเราต้องรอดนะครับน่ากลัวสุดๆไปเลยโอ้ เดี๋ยว โด ว้าวโดนจนได้ คุณยาย MVP จ้า หลานรัก โอ้อะไรเนี่ยคุณยายชนะได้ยังไงเนี่ยอุตส่าห์แบบว่าเนียนสุดๆไปแล้วนะเนี่ยโอ้ ป่ะครับด่านต่อไปดีกว่า เอาละครับตานี้เราก็เป็นคนแอบอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็โอ้แกรนนี่โดแกรนนี่เป็นคนแบบว่าเป็นคนหานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเนียนๆนะครับเนียนไหนดีอ่ะนี่ครับเป็น museum ไดโนเสาร์ทุกคนว้าวเรามาเนียนตรงนี้ดีกว่าไม่มีใครรู้แน่ๆทุกคนเป็นไงเดี๋ยวไม่อยากอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้มันไม่เนียนอ่ะมันดูจงใจไปโอเคเอาบริเวณตรงนี้ดีกว่ามาแล้วแกรนนี่มาแกรนนี่เคลื่อนที่แล้วนะครับตอนนี้ ถ้าโดนจับได้แล้วก็เอ้ยเราดูได้ปะอ๋อดูได้นี่ไงดูคนอื่นได้นะครับอ๋อเพิ่งรู้โอ้เมื่อกี้เห็นขยับอยู่นะครับ แกนนี่มาห้องอัศวินนะครับอันนี้เห็นครูบอดีอยู่นะครับอยู่ในห้องอัศวินที่แกนนี่อยู่เอาแกนนี่เดินออกไปแล้วว้าวแกนนี่เข้ามาแล้วครูบอดีจะโดนไหมครับตอนนี้โอ้โดนไปเต็มๆ แกนนี่จับได้ไงเนี่ยมาดูกันนะครับว่าแกรนนี่จะไปห้องไหนมาห้องนี้แล้วนะครับแกรนนี่เป็นห้องเหมือนศิลปะนะทุกคนมีพีระมิดด้วยแต่ดูเหมือนว่าเราก็จะมีกัน3คนนะครูบาดิโดนไปแล้วดูซิว่าแกนี่จะหาเจอไหมแกนี่กำลังหาอยู่นะครับใช่ไหมแกนี่บอกเงี้ยอันนี้ใช่หรือเปล่าชามนี้ใช่ไหมเนี่ย ไงแกนี่เก่งจริงก็หาให้เจอสิฮ่าฮ่าอุ๊ยแย่แล้วนะครับแกนี่มาบริเวณพวกไดโนเสาร์นะครับเราต้องเนียนไว้ก่อนเฮ้ยจุ๊บไม่แกรนนี่เข้ามาแล้วในอาณาเขตนี้ทุกคน แย่แล้วเดี๋ยวกลับมาที่ตัวเราก่อนโอเคหวังว่าจะไม่เจอเรานะแกนี่เหมือนจะสุ่มๆนะครับเหมือนดมมาดมหางไดโนเสาร์อยู่นะครับดมกระดูกนะครับแกรนนี่ดมแมมมอสนะครับทีเล็กนะครับโอ้ดีนะไม่โดนเราไม่รู้จะเจอเราหรือเปล่านะครับตอนนี้แกนนี่ยังไม่ไปนะครับยังอยู่บริเวณนี้อยู่แย่แน่เลยทุกคนอย่ามาทางนี้อย่ามาแถวนี้ดูแกนนี่บอกฉันขอเช็คหน่อยเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ ดีนะตีผิดตัวไปตีตัวด้านหลังนะครับว้า แง่ฉันชนะอีกแล้วอะไรนี่คุณยาย โอ้โหคุณยายขั้นเทพสุดๆไปเลยนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะเริ่มเข้ามาทยอยเข้ามากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นแมปต่อไปกันเลยดีกว่า มานะครับ map ต่อมาเป็น map โรงเรียนนั่นเองเราเป็นคนแอบนะครับเอ๊ะเปลี่ยนสิ่งของได้มาหรือว่าอันนี้ก็เนียนแล้วลองเปลี่ยนดูมะมีอะไรให้เลือกบ้างอุ๊ยอันนี้ดีกว่า อันนี้แหละไม่มีทางรู้แน่ๆนี่จึ๊บ <laughs> อันนี้ไม่เนียนเลยนะเนียนมาเพื่อนๆหรือว่าบริเวณนี้ดีมันไม่ควรอยู่ห้องนี้นี่นะอันนี้ใครเนี่ยมีคนแอบอยู่ตรงนี้นะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งยังหาห้องไม่ได้เลยอยู่ตรงนี้ก็ได้โหเนียนมากอ่ะบริเวณนี้โอเคขอดูซิครูบอดี้เดินมาห้องอาหารนะครับเจอแต่พิซซ่าอาหารทั้งนั้นมีไก่คนอื่นนะร้านนี้โอเคนี่ใครอ่ะโอ้โหแกนนี่ <laughs> โอ้แกนนี่เนียนมากอีกคนนึงอ๋อเราอยู่กับอีกคนนึงนะครับห้องเดียวกันโอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูครูบอดี้ก่อนครูบอดี้ก็ไล่เก็บของนะครับตอนนี้เหมือนกำลังค้นหาอยู่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเอาแล้วดมกลิ่นแล้วครับ ไม่ใช่นะครับครูบอดี้ผิดนะครับมาอีกห้องหนึ่งห้องนี้จะเจอไหมนะครับสมุดเต็มไปหมดเลยป้าบตีเข้าไปไม่ใช่นะครับมีเวลาประมาณ100 วินาทีนะครับเหมือนครูบอดี้จะออกมาข้างนอกนะครับมาศูนย์กีฬาปิงปองนะครับมาตีปิงปองหรือเปล่าตอนนี้เดินผ่านไปนะครับตันครับออกไม่ได้แล้วครับตรงนี้ก็สนามบาสนะครับลูกบาสเต็มไปหมด จึ๊บโอเคเดินมาห้องอาหารอีกเช่นเคยนะครับแสดงว่าหิวแล้วก็เดินมาอีกห้องหนึ่งห้องคอมห้องคอมจะเจออะไรไหมทุกคน ตีไปโป๊ะโอ้โหไม่เจอนะครับ ยากอยู่นะครับเราว่าด่านโรงเรียนน่าจะยากนะทุกคนโอ้ครูบดีสงสัยแล้วครับเอาไงดีเนี่ย ป้าบเขาให้ไม่ใช่นะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห ครูบดีจะหาให้ได้นะครับห้องนี้ แสดงว่าได้กลิ่นแปลกๆนะครับเพราะว่าแกรนนี่อยู่ห้องนี้นะครับทุกคนแต่ว่าครูบดียังหาไม่เจอ ชนะนะครับพวกเรา ว้าว คุณยาย MVP แล้ว รอบนี้เราเป็นคนหานะครับมีทั้งหมด2คนนะครับซึ่งคนเล่นน่าจะเพียบเลย เอ๊ะ นี่นายเหมือนกรงนี่มันขยับเองหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยดีแน่เอาทำไมตีผิดอ่ะดีแน่ โดนไปจนได้นะครับเมื่อกี้กรงขยับนะครับไปตีท้องช้างซะงั้นกระต่ายกระต่ายเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่หรือเปล่านะ หมีมันแปลกไปหรือเปล่านะมันต้องมีวิธีดูสิหรือว่าถ้าเราดันๆแล้วมันเลื่อนก็คือใช่ไม่ใช่นะครับอันนี้ดันซิดัน ได้ยินเสียงวิดวิวอ่ะใครวิดวิวอ่ะมีเสียงวิดวิวอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะไม่ใช่ฝั่งนี้แน่เลย เสือเหรอเรามีอีก4โอ้โหเวลาน้อยมากเราว่าไอ้ตัวเนี้ยผิดแปลกนี่แน่ ไม่ใช่นะครับมัวเอาฝั่งนี้งูเหรองูไม่ใช่ มีเสียงใกล้ๆอ่ะใครวิดวิวอ่ะเดี๋ยวนะ70วิทุกคน แย่แล้วจะเจอไหมเนี่ย ขอดูแป๊บนึงดูที่สูงก่อนไม่เจอเลยเอ๊ะยีราฟเหรอยีราฟไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับขอดูแป๊บนะตรงนี้บนกล่องนี้50วิเท่านั้นทุกคนขอดูซิข้างบนเอ๊ะไม่มีใครขยับเลยเอ้ยเห็นแวบๆใครขยับว่ะ40วินะครับทุกคนบริเวณตรงช้างนั่นไง ดูเหมือนว่าจิ้งจอกจะขยับนะครับนี่ใช่แกหรือเปล่าเนี่ยที่ขยับอ่ะ แกต้องไปอยู่ฝั่งโน้นไม่ใช่หรอเอาไปไหนเล่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวโอ้โหไวมากรอก่อนโอ้เติม speed อีก <laughs> โอ้โหเราจะตามทันไหมเนี่ย จิ้งจอกอะไรไวชะมัดเลยทุกคนดูสิไปตรงฝูงยีราฟแล้วทุกคนแย่แล้วโอ้ยยีราฟขยับชุลมุนสุดๆไปเลยสวนสัตว์แห่งนี้ <laughs> โน ในที่สุดก็แพ้นะครับ คนนี้ซ่อนได้เนียนมากๆนี่คุณยายเป็นอะไรเนี่ยฮะแอบเนียนจังเลย โอเคทุกคนก็แบบนี้นะครับเล่นซ่อนแอบนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กันเนี่ยอยากให้ต่อโทรหาอีกนะกับแกรนนี่ก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วให้กำลังใจโดยการกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบาย เนี่ยฉันอยากจะแอบอีกคุณยายไปเล่นเกมอื่นบ้างปะ